ก็ไม่พบการกระทำชำเรา และก็ไม่พบ การประทุษร้าย ต่อร่างกายของน้อง นอกจากนี้แล้วก็ การชันสูตร ศพรอบแรกโรงพยาบาลดงหลวง ก็ไม่ปรากฏว่าเส้นผมถูกตัดไป รวมทั้งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ไม่พบเส้นผมถูกตัดไป ครับส่วนโรงพยาบาลตำรวจเป็นโรงพยาบาลที่สามในการชันสูตรศพนั้นไม่ได้กล่าวถึงเส้นผมในการชันสูตรศพ
ค่ะ
ครับ เพราะแล้วโดยภาพรวมก็คือว่า แม่น้องชมพู่ ไม่เห็นไม่ยืนยัน แล้วก็ไม่มีใครเห็นว่าใครอุ้มน้องไป
อือฮึ
นอกจากนี้ก็ยังเบิกความต่อฝ่ายเราว่า ก่อนเกิดเหตุก็ไม่มีความขัดแย้งถึงจะอาฆาตมาตร้าย ฆ่าแกงน้องได้ ในทางตรงกันข้าม ป้าแตนกลับเป็นผู้ดูแลน้องเป็นบางครั้งบางคราว เป็นผู้เลี้ยงดูจึงเชื่อว่าไม่มีความพลาดอาฆาตมาตร้ายเลย ตรงกันข้ามมีแต่ความเอ็นดูมีแต่ความเสียสมกันครับโดยรวมมีเท่านี้ครับเนี่ย
ครับมากเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการไปกับปลาส้มหรือไม่อย่างไรเชิญท่านทนายสงกาครับ
อ๋อครับ
ค่ะพี่เล็กเดี๋ยวพี่ทนายพี่ฟังก็ช่วยสรุปด้วยกัน
ก็ เรื่องประเด็น ของ ปลาส้มนี่นะฮะ เรื่องปลาส้มนี่ก็คือในส่วนของพยานที่สืบมาก็ ก็มีความเป็นไปได้ว่า อาจจะไปกับปลาส้มนะน้องแล้วก็เสียชีวิตไปอ่ะก็เป็นไปได้นะครับประเด็นนี้นะส่วนรายละเอียดก็อยู่ในสำนวนศาลนะก็เปิดเผยอะไรไม่ได้นะฮะ ส่วนต่อไปก็คือวันวันนี้ก็คือสืบพยาน แม่น้องชมพู่จบแล้วนะฮะทนาย ซักค้านปากแม่ชมพู่จบแล้วทั้งทนายทั้งตัวโจทก์เองทั้งอ่าตรงทนายจำเลยที่หนึ่งที่สองซักค้านจบได้การโจทก์ก็ถามติงแล้วแล้วก็โจทก์ร่วมก็ถามติงเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของแม่ชมพู่ก็ถือว่าสืบจบปากวันนี้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็มีอีกหนึ่งวันที่ต้องสืบพยานโจทก์ต่อนะพรุ่งนี้ก็เป็น จะต้องสืบพยานเด็กนะฮะเด็กทั้งหมดนะ
ค่ะ
ก็จะมี นะ ก็มีสี่ท่านนะฮะก็ ไม่เปิดเผยนะครับแต่ว่าเป็นพยานเด็กพรุ่งนี้ก็จะดำเนินการสืบพยานตามเวลาที่ศาลกำหนดไว้ก็คือตั้งแต่เช้าจนเย็นนะครับ
อืม
ส่วนสืบพยานเสร็จแล้วเข้ามาแถลงทีหลังนะครับครับผมประมาณนี้นะครับรายละเอียด
ก็เป็นการเพิ่มเติมบางส่วนว่าการเสียชีวิตของน้องเนี่ย ลุงพลกับป้าแตน ไม่ได้ประโยชน์อะไร ครับครับ ก็เป็นจุดหลักๆที่เราพยายามจะ กระจายข้อจริงหรือเน้นให้ศาลท่านเห็น ก็ เพื่อเพื่อว่าประโยชน์นะครับข้อจริงให้ครบถ้วน เราก็เชื่อว่าในความยุติธรรม อีกหลายเดือนนะครับหลายเดือน พรุ่งนี้ก็จะเป็นพยานเด็ก ทั้งวัน ก็ให้ เอฟ ซี วางใจนะครับวางใจก็ไม่รู้กับว่าอะไรแต่ว่า ก็มีความละเอียดขึ้นวันนี้ได้พูดต่อหน้าศาลแล้วแล้วก็แม่น้องชมพู่ก็ได้ยืนยัน ว่า จำเลยของเรา เป็นคนร้าย
เพิ่มเติมมานั่นครับคือสรุปแล้ววันเนี้ยทางแม่น้องชมพู่อะไม่มีเหตุไม่ยืนยันเหตุมูลเหตุจูงใจใด ๆ ว่าลุงพลหรือป้าแตนไม่เป็นผู้กระทำความผิดไม่มีพยานหลักฐานใดๆและไม่มีมูลเหตุใด ๆ เป็นเหตุจูงใจให้ทางจำเลยเนี่ยที่จะกระทำความผิดต่อน้องชมพู่ คือทนายของเราได้ซักอย่างละเอียดถึงมูลเหตุจูงใจต่างๆ แต่ก็ไม่ยืนยันมูลเหตุใดๆครับก็ขอให้ เอฟ ซี เนี่ยสบายใจในจุดนี้หน่อยนะ
ครับ
มีใครถามอะไรไหมครับ
หมดหรือยังฮะมีอะไร
จะมีนัดสืบมีอะไรอีกคราวหลังวันที่
ก็ พรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้พรุ่งนี้สืบต่อครับพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ก็สืบพยานเด็กนะ
ต่อจากพรุ่งนี้ ต่อจากนั้นมีอะไร
ครับก็พรุ่งนี้ก็คือเช้าเจ็ดเย็นครับทั้งหมดพยานเด็กทั้งหมดเลย
ครับ
พรุ่งนี้นะฮะเป็นเด็กคือการสืบพยานเด็กต้องมีนักจิตวิทยานะจิตวิทยาสืบหานะ
ครับ ครับผม
ก็สืบเสร็จก็ค่อยมาแถลงรายละเอียดนะฮะ
ไปจับ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
มีครับครับทุกคนมีอะไรแถลงไหมครับมีอะไรพูดไหม
ก็
ก็
ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่สำนวนนะครับ แล้วก็ รายละเอียดต่างๆ ทางทนายก็ได้แถลง ครับ ก็เราก็ให้ความเคารพ เหมือนเดิม
คือเคารพศาลท่านการพิจารณานะฮะก็ การการเสนอข่าวก็ให้ระมัดระวังนะให้ระมัดระวังเหมือนอย่างที่ให้ข่าวเมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็ก็ให้ดูแลทุกท่านนะนะช่วยช่วยกันดูแลนะฮะเรื่องการเสนอข่าวครับผมครับ ครับครับ
ครับ
อ่านี่ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับ ของลุงพลและทีมทนาย
มากครับ